สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง As the Gods Will เกมเทวดา โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2014 นะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่อยากดูสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มขึ้นในห้องเรียนแห่งหนึ่ง ระหว่างที่ครูกำลังสอนไปตามปกติ หัวของเขาก็ระเบิดออกและกลายเป็นตุ๊กตาดารุมะ ซึ่งทุกคนในห้องก็ต่างหวาดกลัวนะครับ รวมถึงหัวหน้าห้องซึ่งก็คือชุนที่เป็นตัวเอก เหล่านักเรียนก็อยู่ในสภาวะหวาดกลัว เพราะหากดารุมะหันมาเห็นพวกเขาขยับ หัวคนนั้นจะระเบิดออกมาเป็นลูกแก้วสีแดงทันที เกมดารุมะแห่งความตายก็ดำเนินไปเรื่อยๆ เหล่านักเรียนในห้องก็ค่อยๆ ตายไปทีละคนสองคนจนหมด เหลือเพียงชุนกับซาตาเกะเท่านั้น พวกเขาก็เหลือเวลาเพียง 30 วินาทีเพื่อกดปุ่มที่หลังดารุมะเพื่อหยุดเกม ซาตาเกะก็เสียสละให้ชุนเหยียบหลังของเขาเพื่อกระโดดไปหาดารุมะ ซึ่งชุนก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ เขาก็สามารถกดปุ่มที่หลังดารุมะทำให้เกมหยุดลงได้ แต่ทั้งคู่ก็ดีใจได้ไม่นาน ซาตาเกะก็หัวระเบิดไปต่อหน้าต่อตาของชุน ดารุมะมันก็บอกว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถรอดชีวิตไปได้ เสร็จแล้วมันก็บอกชุนว่าเขาคือหนู และแมวกำลังจะมา ในขณะนั้นเองอิจิกะที่กำลังตกใจก็เปิดประตูเข้ามาในห้องเรียนของชุน ซึ่งเธอก็เป็นผู้รอดชีวิตจากห้องเรียนของเธอนะครับ อิจิกะเป็นเพื่อนของชุนมาตั้งแต่สมัยเด็ก แถมบ้านยังอยู่ใกล้กันอีกด้วย ชุนก็บอกกับอิจิกะว่าให้รีบออกไปจากที่นี่ก่อน แต่มันก็ไม่มีทางออกให้พวกเขา มีเพียงโรงยิมห้องเดียวเท่านั้นที่สามารถเปิดเข้าไปได้ แต่พอทั้งสองเดินเข้าไปก็ถูกขังไว้ด้านใน ในนั้นมีนักเรียนอยู่จำนวนหนึ่ง บนพื้นก็ถูกเขียนไว้ว่าเอากระพรวนไปแขวนให้แมวและเกมจะจบ นักเรียนส่วนหนึ่งในยิมก็ใส่ชุดหนูที่ถูกเตรียมเอาไว้ และจู่ๆพื้นโรงยิมก็เปิดออก หุ่นแมวกวักขนาดยักษ์ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา หัวของมันก็มีสปริงเด้งออกมาได้ และแมวก็เริ่มฉกกินคนที่ใส่ชุดหนูเข้าไปทีละคนสองคน พอเห็นแบบนั้นทุกคนก็แตกตื่นและรีบวิ่งหนี ในขณะนั้นอิจิกะกับชุนก็เห็นลูกกระพรวนที่กลิ้งอยู่บนพื้น ขนาดมันพอดีกับลูกบาส และบนนั้นก็มีเวลานับถอยหลังอยู่ ซึ่งพวกเขาต้องชูดกระพรวนให้ลงไปในห่วงบนคอของแมวให้ได้ภายในเวลา 9 นาที นักเรียนที่เหลือจึงร่วมมือกัน พวกเขาก็ส่งกระพรวนต่อให้คิคุคาวะมือหนึ่งแห่งชมรมบาส แต่แมวมันก็ดันรับกระพรวนไว้ได้นะครับ และปาใส่คิคุคาวะไปหวั่นคาที่ เสร็จแล้วมันก็เริ่มไล่กินคนที่ใส่ชุดหนูต่อทันที ชุนที่เห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้ทุกคนถอดชุดออก พอทุกคนถอดออกหมด แมวมันก็สงบลงสักพัก แต่พอไม่เหลือหนูให้กินสักตัว แมวมันก็เริ่มหันมากินคนต่อ กระพวนมันก็บอกว่ามีเวลาเหลืออีกแค่3นาที ชุนเลยตัดสินใจใส่ชุดหนูเพื่อเป็นตัวล่อ ซึ่งชุดหนูมันก็ทำให้เขาได้ยินเสียงของแมวนะครับ แล้วมันก็บอกว่ามันกำลังคันหลังอยู่ ชุนที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบขึ้นไปเกาหลังให้แมว อิจิกะและคนอื่นๆก็รีบเข้าไปช่วย สุดท้ายแมวมันก็หลับลงจนได้ พอได้โอกาสปิดเกมง่ายๆ เหล่านักเรียนก็เริ่มมีปากเสียงและทะเลาะกัน ซึ่งพวกเขาคิดว่าเกมนี้อาจจะมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเหมือนเกมดารุมะก็ได้ ต่างคนก็ต่างแย่งกันเพื่อที่จะชูดกระพรวนเพื่อเอาตัวรอด แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือเสียงมันดังและทำให้แมวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สุดท้ายชุนก็คิดแผนออกโดยการเอาลูกบาสห่อผ้าทำให้แมวงง และเขาก็ได้อามายะมาช่วยชูดให้ลงห่วงได้สำเร็จ เกมที่ 2 จึงจบลง แต่แมวมันอนุญาตให้มีชีวิตรอดเพียง 3 คนเท่านั้น ซึ่งก็คือชุน อิจิกะและอามายะ อามายะเป็นเด็กมีปัญหาที่ชอบทำร้ายเพื่อนคนอื่น พอแมวบอกว่าใครมีสิทธิ์รอดชีวิตบ้าง เขาก็เป็นคนใช้ดาบฆ่าคนที่ไม่ถูกเลือกตาย ชุน อิจิกะ อามายะ ทั้ง 3 ก็ถูกลมแก๊สทำให้สลบ ในเวลาเดียวกัน ทีวีก็เริ่มออกข่าวว่าโรงเรียนทั่วประเทศกำลังเกิดเหตุการณ์ก่อการร้าย ซึ่งมันฆ่าชีวิตเด็กนักเรียนไปแล้วกว่า 10 ล้านคน อีกทั้งยังมีวัตถุสี่เหลี่ยมปริศนาลอยอยู่เหนือท้องฟ้าที่ต่างๆทั่วโลก บนโลกอินเทอร์เน็ตเรียกเด็กที่ยังเหลือรอดว่าบุตรแห่งพระเจ้า สิ่งนี้ลามไปจนถึงการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาว จนทำให้ผู้คนต่างสับสน ทางด้านชุนที่ตื่นขึ้นมา เขาก็ได้เจอกับทาคาเซโชโกะเพื่อนสมัยมัธยมต้น และในห้องก็ยังมีไทระกับทาโอกะ ซึ่งพวกเขาก็เป็นคนที่มาจากโรงเรียนอื่นที่สามารถรอดจากแมวกวักมาได้ ชุนก็สังเกตเห็นว่าพวกเขาทั้ง 4 คนนามสกุลขึ้นต้นด้วยทอทหารเหมือนกันหมด และในห้องที่พวกเขาอยู่ก็อยู่ภายในวัตถุสี่เหลี่ยมปริศนานั่นเอง ทันใดนั้นจอกลางห้องก็ปรากฏขึ้น มันก็มีตัวหนังสือเขียนว่าหากเปิดประตูด้วยกุญแจได้เกมก็จะจบ พอพวกเขาอ่านจบก็มีตุ๊กตาไม้โคเคชิ 4 ตัวลอยเข้ามาในห้อง พวกมันก็มาชวนทั้งหมดเล่นเกมคาโกเมะคาโกเมะ ซึ่งการเล่นก็คือตุ๊กตาทั้ง 4 จะร้องเพลง และพอพวกมันร้องเพลงจบ เหล่าผู้เล่นจะต้องทายให้ถูกว่าใครอยู่ด้านหลังของเขา ซึ่งมีเวลาถ่ายแค่ 10 วิ โดยพวกเขาจะถูกปิดตาเอาไว้ด้วยนะครับ ไทระก็อาสาเล่นเป็นคนแรก ซึ่งพี่แกก็ตอบผิดทำให้ถูกยิงเลเซอร์สีแดงใส่หัว และเลเซอร์นั้นก็ทำให้ไทระคำนับก้มโขกพื้นจนหัวแตกตาย ทาโอกะก็เป็นคนต่อไป ซึ่งเธอก็กลัวจนตอบไม่ทันเวลานะครับ และก็โดนเลเซอร์ทำให้ขาฉีกไปเส้นตรง ตุ๊กตาก็ดึงขาของเธอคนละด้านจนสุดท้ายขาของเธอก็ฉีกขาดจากกัน ชุนก็อาสาเล่นเป็นคนที่ 3 เขาก็พยายามเรียกเสียงระหว่างที่พวกมันร้องเพลง จนสุดท้ายชุนก็สามารถตอบได้ว่าตัวไหนอยู่ข้างหลังเขา พวกโคเคชิก็หายไปและทิ้งกุญแจเอาไว้ให้ ชุนก็พาโชโกะออกมาจากห้อง ทั้งสองก็ได้เจอกับซานาตะ ซึ่งเขาก็วิ่งหนีตุ๊กตาตัวหนึ่งมา ซานาตะก็มาขอจับมือกับทั้งสองนะครับ เพราะหากว่าถ้าเขาไม่ได้จับเขาจะโดนตุ๊กตากระทืบ ชุนกับโชโกะเลยจับมือเขาเอาไว้ทำให้รอดมาได้ โชโกะก็ขอให้ชุนว่าอย่าปล่อยมือเธอ เสร็จแล้วชุนก็สังเกตเห็นว่าโชโกะสวมสร้อยหูแก้วน้ำ ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่พวกเขาทำด้วยกันสมัยเด็กนะครับ คือการระบายอารมณ์โดยการปาสิ่งของใส่กำแพง และโชโกะก็เก็บเศษแก้วน้ำอันนั้นไว้กับตัวตลอด ในตอนนั้นเองก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้น อิจิกะก็กำลังวิ่งหนีตุ๊กตาตัวเดิม ชุนได้เห็นแบบนั้นก็รีบปล่อยมือโชโกะแล้ววิ่งเข้าไปจับมือของอิจิกะ เพื่อที่จะช่วยชีวิตเธอไว้ พอทุกคนปลอดภัย หัวของโคเคชิยักษ์ที่มีลูกกุญแจก็ปรากฏขึ้น พวกเขาก็ได้เจอกับโอคุเออิจิและมาเอดะโคทาโร่ที่รอดมาได้ คนที่เหลือทั้ง7จะต้องรวมตัวกันเอากุญแจ7ดอกเสียบเข้าไปพร้อมกันในเวลา2นาที ซึ่งตอนนี้พวกเขาขาด1คนกับกุญแจอีก3ดอก ขณะที่ทั้ง6กำลังหมดหวัง อามายะก็โผล่มาพร้อมกับนักเรียนอีกคนและกุญแจอีก3ดอก เขาก็ทำการหักคอนักเรียนคนนั้นอย่างไม่ใยดี แม้ว่าจะไม่มีใครอยากให้อามายะไปต่อ แต่ก็ต้องจำยอมแต่โดยดีนะคะเพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตรอด ทั้ง7ก็ถูกสั่งให้เปลี่ยนชุด ซึ่งก็เป็นเสื้อผ้าของพวกเขา โคเคชิยักษ์ก็ถอยออกไปทำให้เกิดโพรงเป็นทางเดินในกำแพง ระหว่างที่เกมที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ถูกฉายเป็นวิดีโอไปตามตึกต่างๆ เด็กทั้ง7ก็เดินออกมาตามทางและโผล่มาในห้องที่เต็มไปด้วยหิมะ ซึ่งเกมที่3ก็มีหมีขาวตัวใหญ่โผล่ออกมาหมีขาวจะถามคำถามที่ทุกคนต้องตอบตามความจริงเท่านั้นห้ามโกหก หากมีใครโกหกจะต้องเลือกว่าใครจะต้องเป็นคนตายก่อน เกมนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยาก เพียงแค่ทุกคนต้องตอบความจริงเท่านั้นเกมก็จบ จากนั้นหมีขาวก็เริ่มถามคำถามแรก ซึ่งมันก็ถามว่าทุกคนชอบกินอะไร พอทุกคนตอบเสร็จหมีขาวก็ดมกลิ่นจนเจอว่ามีคนโกหก เหล่านักเรียนก็ต้องหานะครับว่าใครคือคนโกหกในเวลา2นาที ถ้ายังหาไม่ได้หมีขาวจะกินพวกเขาทั้งหมดทำให้ทุกคนเริ่มเถียงกัน พอเวลาเหลือน้อย เออิจิโคทาโร่กับอามายะจึงชี้ไปที่ชานาตะทำให้เขาถูกหมีขาวใช้เท้าทุบแหลกไปหวันคาตีนคำถามที่2ก็ถามว่าทุกคนชอบชุนหรือไม่ ซึ่งชุนเขาก็ตอบนะครับว่าตัวของเขาไม่ได้ชอบตัวเองเลย และเขาก็พยายามคิดว่าไม่มีความจำเป็นเลยที่ทุกคนจะต้องโกหกทำให้หมีขาวบอกว่าหนึ่งในนั้นมีพวกที่ปลอมเป็นมนุษย์ปะปนอยู่ด้วย เพื่อที่จะหลอกล่อและฆ่าพวกเขาทุกคน พอได้ยินแบบนั้นโชโกะก็ถูกเพ่งเล็งนะครับ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันอยู่เลย มีเพียงอามายะที่หัวเราะด้วยความสนุกสนาน สุดท้ายโชโกะก็ถูกฆ่าทั้งที่เธอพูดความจริง หมีขาวมันก็บอกว่าโชโกะเป็นมนุษย์ ชุนก็ยิ่งโมโหและเสียใจมากขึ้น แต่ยังไม่ทันที่หมีขาวมันจะถามคำถามต่อไป ชุนก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าคนโกหกก็คือหมีขาวนั่นแหละ เกมนี้มันโกหกมาตั้งแต่แรกแล้ว ความจริงแล้วไม่มีศัตรูในหมู่พวกเขา เพราะเลือดของโจโกะที่ติดอยู่กับเท้าหมีขาวทำให้ชุนรู้ว่ามันไม่ใช่หมีสีขาว พอชุนพูดอย่างนั้นออกไป ร่างที่แท้จริงของมันก็ปรากฏออกมาเป็นหมีสีดำที่มีจิตใจราวกับปีศาจ เสร็จแล้วเกมก็จบลงด้วยผู้รอดชีวิตเพียง5คนเท่านั้น ทั้ง5ก็ผ่านเข้าไปในประตูด่านสุดท้าย ซึ่งก็เป็นด่านของตุ๊กตาแม่ลูกดก โดยหากพวกเขาเตะกระป๋องได้เกมก็จะจบ ตุ๊กตาแม่ลูกดกก็บอกกฎง่ายๆ โดยจะมีคนที่ต้องเป็นยักษ์เอากระป๋องลงมาจากระเบียงปราสาท เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในวงกลมสีส้มด้านล่าง ระหว่างที่ยักษ์ปีนขึ้นไปเอากระป๋อง คนอื่นต้องไปซ่อนตัวเองเอาไว้ และพอยักษ์ตั้งกระป๋องเสร็จ ก็จะต้องออกตามล่าคนที่ซ่อนอยู่ เมื่อเจอแล้วต้องสบตาและขานชื่อพร้อมกับเหยียบกระป๋อง คนที่ถูกจับได้จะถูกขังไว้ในคุก แต่ถ้ามีใครมาเตะกระป๋องก่อนถูกยักษ์จับได้ทั้งหมด ตัวประกันที่ถูกขังไว้จะถูกปล่อยตัวออกมา แต่กระป๋องที่ถูกเตะจะระเบิด แปลว่าคนที่เตะกระป๋องจะต้องเป็นผู้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยทุกคน คนที่รอดได้จนถึงคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ แต่หากยักษ์จับคนได้มากกว่า3คนก่อนเกมจะจบ ยักษ์ก็จะเป็นฝ่ายชนะแทน เสร็จแล้วคนที่จับฉลากได้เป็นยักษ์ก็ดันเป็นอมายะที่ทุกคนหวาดกลัวที่สุด พวกเขาก็มีเวลาเล่นเกมถึงก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า พอเกมเริ่มทั้งสี่ก็รีบวิ่งหาที่ซ่อนทันที ส่วนอามายะก็เตะตุ๊กตาแม่ลูกดกขึ้นไปชวนให้กระป๋องตกลงมาได้ และเขาก็ตั้งกระป๋องในวงกลมในเวลารวดเร็ว โอคุกับโคทาโร่ก็หนีไปซ่อนตรงที่คิดว่าไกลจากอามายะที่สุด แต่อามายะก็หาพวกเขาจนเจอ เขาก็ลากทั้งสองมาไว้ในกรงนะครับ พร้อมกับเอ่ยชื่อและเหยียบกระป๋อง เสร็จแล้วทั้งสองก็โดนขังในคุก ทางฝั่งของชุนก็โรยเชือกให้ตัวเองกับอิจิกะหนีลงไปจากปราสาท แต่ในระหว่างที่เขาไต่ลงไป อิจิกะก็วิ่งกลับไปถ่วงเวลาให้ชุนหนี จนตัวของเธอถูกอามายะจับไปได้ พออามายะจับได้3คน เขาก็ตะโกนบอกให้ชุนที่ซ่อนตัวอยู่วางใจและออกมาซะ เพื่อรอให้เวลาหมดแล้วรอดไปด้วยกัน2คนเพื่อไปใช้ชีวิตในโลกใหม่ในฐานะผู้ถูกเลือกจากพระเจ้า แต่อิจิกะก็ตะโกนบอกชุนว่าห้ามออกมาเด็ดขาด อย่าไปเชื่อคำพูดของอามายะ แต่ถึงอย่างนั้นชุนก็ตัดสินใจออกมานะครับเพื่อต้องการช่วยทุกคน โดยพี่แกใส่ชุดเกราะออกมาด้วยนะทำให้อามายะไม่สามารถสบตาหรือมองเห็นหน้าเขา แต่ชุดเกราะมันก็ทำให้ชุนเคลื่อนไหวลำบากมาก จนสุดท้ายก็โดนอามายะถอดหน้ากากออกได้ง่ายๆ แต่ทว่าความจริงแล้วชุนล่อให้อามายะเข้ามาใกล้ตัวเขา เพื่อที่จะล่ามโซ่ติดตัวเขาเอาไว้ จากนั้นชุนก็กระโดดจากปราสาทลงไปในน้ำเพื่อที่จะลากอามายะลงไปด้วย แต่อามายะก็ไม่ยอมตามลงไป เขาจึงดึงโซ่พยายามดึงชุดเกราะกลับขึ้นมาให้ได้ และเขาก็พบว่าชุนถอดชุดเกราะออกไปแล้ว และด้วยน้ำหนักของชุดเกราะทำให้อามายะไม่สามารถวิ่งทัน ชุนก็ทำการเตะกระป๋องได้สำเร็จ แต่กระป๋องมันก็ไม่ได้ระเบิดตามที่ตุ๊กตาแม่ลูกดกบอกนะครับ เสร็จแล้วพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้า ตุ๊กตาแม่ลูกดกก็กลับออกมาประกาศว่าอามายะแพ้แล้ว ส่วนเรื่องระเบิดเป็นเรื่องโกหก เรื่องทั้งหมดนั้นก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเล่นได้อย่างสนุกเท่านั้น คนที่แพ้ก็ไม่จำเป็นต้องตาย สรุปแล้วทั้ง5คนไม่มีใครต้องเสียสละ เกมทุกเกมได้จบลงแล้ว จากนั้นก็มีพลุมากมายจุดขึ้นเพื่อฉลองให้พวกเขา ตุ๊กตาแม่ลูกดกก็ให้ไอติมเป็นรางวัลคนละแท่ง โดยมันบอกว่าหากทุกคนกินหมดแล้วมันจะพาออกไปจากที่นี่ แต่อามายะที่แพ้ก็กินไอติมไม่ลงนะครับ พี่แกผิดหวังเรื่องที่พระเจ้าไม่เป็นอย่างที่คิด แต่ในขณะที่ชุนเห็นอักษรบนไม้ไอติมของเขา อิจิกะก็กลับได้คำว่าตายบนไม้ไอติม เช่นเดียวกับโอคุและโคทาโร่ พอเห็นแบบนั้นเธอก็บอกลาชุนนะครับ ก่อนที่ทั้งสามจะถูกยิงเลเซอร์ใส่จนสลายหายไป ทางด้านอามายะก็กลับมายิ้มได้อีกครั้ง หลังจากนั้นชุนกับอามายะก็ขึ้นไปยืนอยู่บนยอดของวัตถุสี่เหลี่ยม ทั้งคู่ก็เห็นว่ามีผู้คนด้านล่างตะโกนส่งเสียงเชียร์พวกเขา อามายะก็ยิ้มออกมาอย่างผู้ชนะ แต่ชุนกลับคุกเข่าลงด้วยความเสียใจที่สูญเสียเพื่อนไปทั้งหมด เขาก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าไม่อยู่จริง แต่แล้วตุ๊กตาแม่ลูกดกก็บอกว่าดารุมะ แมวกวัก โคเคชิ หมีขาวและตุ๊กตาแม่ลูกดก ทั้งหมดได้พาพวกเขามาเจอพระเจ้าแล้ว พร้อมกับเผยให้เห็นชายไร้บ้านคนหนึ่งที่โผล่มาให้เห็นอยู่เป็นระยะในหนังว่าเป็นพระเจ้า และ As the God Will เกมเทวดา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ As the God Will ถ้าให้บอกตามตรงแล้วผมคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้พอสมควรเลยนะครับ แต่พอได้ดูจริงๆแล้วค่อนข้างจะผิดหวังเลยนะ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ